สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมอาจารย์รุ่งรัชกร จะมาเปิด คลิปที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนโหราศาสตร์พื้นฐานฉบับเรียนรู้ง่ายครับ โดยบทแรกเนี่ยนะครับ ตอนแรกเนี่ยจะคุยกันถึงเรื่องของพื้นฐานจักรราศี นะครับผมนะ ซึ่ง พื้นฐานจักรราศีเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ เรียกว่า คนที่เรียนโหราศาสตร์เนี่ย ควรจะต้องรู้นะครับ ควบคู่ไปกับเรื่องของ ดวงดาว นะแต่ทีนี้เนี่ยเรื่องของดวงดาวเนี่ยเราจะไม่พูดถึง ใน บทแรกๆเพราะอะไรครับ เพราะว่าเรื่องของดาวทั้ง10ดวง ซึ่งโหราศาสตร์เขาใช้กันเนี่ย มันใช้ตำราเดียวกับ เลข7ตัว นะฮะวิชาเลข7ตัวเนี่ยก็ใช้ เรื่องของดวงดาวเช่นเดียวกันนะเพียงแต่ว่ารูปแบบเนี่ยมีความแตกต่างเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะบอกว่า <coughs> ท้ายสุดแล้ว ถ้าสมมติคุณอยากจะเรียนรู้เรื่องดวงดาวนะครับนะ ถ้าอยากจะเรียนรู้เรื่องดวงดาวนะฮะเนี่ยนะฮะอันนี้จะบอกว่า ลักษณะของ อะไรอะ ถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องเรียนโหราศาสตร์นะครับ นะ คุณจะเรียนโหราศาสตร์เนี่ย คือพื้นฐานเนี่ยนะฮะ พื้นฐานเนี่ยในการเรียนโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะ หนึ่งต้องรู้ดาวก่อนนะฮะรู้ดาว นะ สอง รู้จัก สาม รู้ ระบบเรือนชะตาครับ นะรู้ดาวรู้จักรราศีรู้ระบบเรือนชะตา สามอันเนี่ยมันจะทำให้คุณสามารถ อ่านโหราศาสตร์แบบเบื้องต้น ได้ทุกดวง นะได้ทุกดวงโหราศาสตร์เลย ปัญหาคือ อะไรบ้างที่เราจะต้องเรียนในขั้นพื้นฐานของ โหราศาสตร์นะครับสิ่งที่เรียกว่าดาวเนี่ยเรียนได้ครับแต่ว่ามันเหมือนกับเลข7ตัวครับ นะเหมือนเลข7ตัวครับ เมื่อเหมือนเลข7ตัวทำไง <laughs> คุณก็ไปอ่านหรือคุณก็ไปชมคลิปที่เกี่ยวข้องกับ ไปชมคลิปในเลข7ตัวพื้นฐานเลข7ตัวได้เลยนะที่เกี่ยวข้องกับดาวนะ คือไม่สอนนะฮะเพราะว่าเหมือนกัน นะ <coughs> สองเรื่องจักรราศีนะฮะจักรราศีนี่มันก็จะมีเรื่องของพื้นฐาน นะพื้นฐานซึ่งวันนี้จะเรียนละครับเนี่ยวันนี้จะเรียนเรื่องนี้นะ อีกอันนึงก็คือ เรื่องของการประยุกต์นะฮะประยุกต์ เรื่องของดาว และจักรเนี่ยแหละครับเอามาประยุกต์กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งก็จะเรียนในครั้งต่อไปและสุดท้ายก็คือระบบเรือนชะตาซึ่งเราจะต้องทราบนะครับถ้าเราทราบระบบเรือนชะตาด้วยเนี่ย3อันเนี่ยพอแล้วไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปคิดไม้ครับ นะ3อันพอครับแล้วคุณจะสามารถที่จะ เรียนรู้เรื่องโหราศาสตร์ได้อย่างสบายนะ อ้าวตายแล้วผิดนะ <laughs> โอเคนะฮะ นะ พอรู้3สิ่งเนี่ยนะฮะมันจะทำให้คุณสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องโหราศาสตร์ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเริ่มกันก่อนครับอันนี้บอกไว้ก่อนนะฮะว่าจะไม่สอนเรื่องดาวเพราะดาวไปเอาจากเลข7ตัวได้นะ เอามาดูก่อนครับว่าเราจะมาเรียนรู้เรื่องโหราศาสตร์นะฮะ ในขั้นแรกด้วยจักรราศีเนี่ย จะเรียนรู้เรื่องอะไรก่อนนะครับนะฮะ คุณต้องเรียนรู้ก่อนครับว่าจักรราศีเนี่ยนะฮะมันมีอยู่ทั้งหมด12จักรราศี นะโดย มีราศีเมษเนี่ยนะครับเป็นราศีศูนย์ <laughs> แปลกไหมคือผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาเริ่มจากศูนย์ก็ไม่ทราบแต่เขาถือว่าราศีเมษที่เป็นราศีศูนย์ นะราศีพฤษภเป็นราศีหนึ่ง ราศีเมถุนเป็นราศีสองนับไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงราศีมีนก็คือราศี11ฮะนะ คุณจะสังเกตว่า <coughs> ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะฮะ ก็ขอให้ทราบครับเพราะว่าบางที่เนี่ยเรา ไปอ่านตำราหรือไปอ่านบทความเกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์ของนักพยากรณ์หรืออาจารย์ทางโหรบางท่านเนี่ยเขาก็จะ เรียกเป็นชื่อเรียกเป็นเลขประจำราศีคือราศีศูนย์ก็คือราศีเมษนะ หรือบางทีเนี่ยเราจะไป ราศีอื่นเช่นราศีอะไรอะราศี10ก็คือราศีกุมอะไรประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทราบกันนะอันที่สองก็คือคุณต้องดูสิ่งที่คุณจะต้องรู้ในจักรราศีต่างๆเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของดาวเจ้าเรือนหรือดาวผู้เป็นเจ้าของราศีนั้นนะ ระบบโหราศาสตร์ที่ผมจะนำมาพูดคุยเป็นระบบที่เขาเรียกว่าโหราศาสตร์ ระบบสองเรือนนะพอเป็นระบบสองเรือนปั๊บเนี่ยคุณจะสังเกตว่าเนี่ย เห็นไหมราศีเมษนะฮะมีดาวอังคารเขาครอง และดาวอังคารไม่ได้ครองแต่ราศีเมษครับยังครองพิจิกด้วยฮะ ราศีธนูก็มีดาวพฤหัสครองดาวพฤหัสนอกจากครองราศีธนูแล้วก็ยังครองราศีมีนอีกต่างหาก เนี่ยเห็นไหมคุณก็จะเห็นว่า <coughs> มันจะมี เนี่ยระบบเนี่ยเขาเรียกว่าระบบ สองเรือนนะฮะระบบ ระบบสองเรือนนะอันนี้ก็คือระบบ สองเรือนหรือทวิเรือนก็สุดแท้แต่นะครับ ให้คุณจำครับว่าแต่ละราศีตำแหน่งมันอยู่ตรงไหนราศีเมษอยู่ตำแหน่งเนี้ยบนสุด ราศีพฤษภก็ถาก็ว่ากันไปตามเดือนนะ <laughs> เมษาพฤษภาอะไรเงี้ยนะฮะ มันจะเริ่มจากเมษก่อนนะฮะเมษอยู่บนสุดเนี่ยนะ เนี่ยเมษบนสุดแล้วคุณก็ไล่มานะจนกระทั่งสุดท้ายคือราศีมีนนะเห็นไหม ก็จะไล่มาจนกระทั่งครบราศีมีนนะ สิ่งที่คุณจะต้องจำอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ดาวที่เขาครองราศีแต่ละราศี มีดาวอะไรบ้างนะครับ หลักการจำไม่ยากครับ นะ หลักการจำก็คือให้คุณคิดว่า ธรรมชาตินะมันจะมีทั้งกลางวันและกลางคืน กลางวันก็มีดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนเพราะมันสว่างถูกไหมฮะมันก็มีดวงอาทิตย์อยู่ในช่วงกลางวันใช่ไหม เนี่ย ก็วางอาทิตย์ไว้ตรงนี้ใช่ไหม กลางคืนเนี่ยไอตัวที่สว่างที่สุดใน ช่วงกลางคืนก็คือ พระจันทร์ถูกไหมฮะ สว่างสุดแล้วเราก็วางไว้ตรงนี้นะ แล้วจากนั้นเนี่ยทั้งอาทิตย์ทั้งจันทร์เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นต้น ของราศีภาคกลางวันและภาคกลางคืนนะ ภาคกลางวันเนี่ยคุณก็ ไล่ถัดไปเลยตาม ระยะห่าง ของ ดาว เคราะห์จริงๆนะโดยที่ เราคิดว่าสิงห์ก็เป็นโลกกลางวันนะฮะกรกฎก็เป็นโลกกลางคืนใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถัดออกมาจากโลกกลางวันโลกกลางคืนก็คือพุธถูกไหมฮะว่าไปตาม ระยะห่างจากดวงอาทิตย์เลยใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมจากสิงห์จากโลกกลางวันใช่ไหม นะฮะอันนี้กลางวันนะฮะก็เป็นพุธ ใช่ไหมระยะห่างจากดวงอาทิตย์พุธมันใกล้สุดถูกไหมแล้วรองลงมาก็ศุกร์ฮะ ส่วนโลกไม่นับตัดทิ้งแล้วถัดออกไปก็ต้องเป็นอังคารฮะถูกไหมแล้วเป็นพฤหัสแล้วก็เป็นเสาร์เนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณเข้าใจธรรมชาติของจักรวาล คุณก็จะสามารถเรียงได้ประมาณนี้นะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับ การเรียงแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นการเรียงแบบราศี ภาคกลางวัน นะฮะ ทำนองเดียวกันครับ ทำนองเดียวกัน คุณ เรียงราศีแบบเดียวกันกับภาคกลางคืนแต่ ภาคกลางคืนเนี่ยเขาจะต้องเดินเขาจะต้องเห็นไหม เขาจะต้องเรียงย้อนไปถูกไหม เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าภาคกลางคืนหรือละเรียกว่าภาคกลางคืนแล้วกัน ให้มันเรียงย้อนไปก็คือให้โลกเนี่ยมันอยู่ตรงกรกฎ หรือให้ตำแหน่งเริ่มต้นมันอยู่กับกรกฎซึ่งมันมีจันทร์เป็นประมุขเนื่องจากจันทร์มันสว่างสุดในภาคกลางคืน ถัดมาเป็น ระยะห่างจากดวงอาทิตย์ถัดมาก็ต้องเป็นพุธนะฮะเป็นศุกร์เป็น เอาโลกตัดทิ้งนะแล้วก็ไปเป็นอังคารนะไปเป็น พฤหัสถูกไหมฮะแล้วก็ท้ายสุดคือเสาร์แต่ เสาร์เนี่ยมันจะพิเศษนิดหนึ่งในภาคกลางคืนครับ นะ คือเราจะมองว่าเสาร์เนี่ยมันเป็น ดาวที่ครองราศีกุมนี่ก็ได้นะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเสาร์ก็เป็นเพื่อนกับราหูเพื่อนสนิทมากซีกันมากอะไรประมาณนี้ บอกเฮ้ยราหูคุณไม่มีบ้านอยู่อ่ะฉันให้คุณเช่าอ่ะมาอยู่ด้วยกันนะ เขาก็เลยถือว่าราศีกุมเนี่ยนะฮะมันก็เป็นราศีของเสาแต่ให้ราหูอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยกุมเขาก็จึงมีคนที่เป็นเจ้าของอยู่2ดาวก็คือดาวเสาร์กับดาวราหู แต่โดยเปิดเผยเนี่ยเขาจะให้ราหูเนี่ยอยู่ตรงนี้มากกว่า เพราะเดี๋ยวมันไม่เท่เดี๋ยวเพื่อนไม่เท่ตัวเองก็ไปอยู่ที่มังกรนะเป็นภาคกลางวันก็พอแล้ว กลางคืนเนี่ยให้ราหูเขาอยู่ไปเดี๋ยวเนี่ยเพื่อนอยู่ด้วยกันแล้วอยู่ติดกันด้วยเห็นไหมสังเกตดูนะ <laughs> เห็นไหมอยู่ติดกันด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องจำไม่ได้ครับว่า ดาว ที่ครองแต่ละราศีเนี่ย มันคือดาวอะไรบ้างคุณต้องจิ้มไปปั๊บแล้วคุณบอกได้เลยครับเช่น จิ้มไปที่ ตุลคุณก็จะต้องรู้ว่าดาวที่ครองราศีตุลหรือเจ้าเรือน ราศีตุล คือดาวศุกร์หรือเลข6แต่คนบอกว่าอ้าวแล้วดาวศุกร์เป็นไง <laughs> ไปดูเรื่องของดาวนะฮะ นะของเลข7ตัวที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะฮะว่าเป็นยังไงเพราะว่ามันเหมือนกัน จะดาวเลข7ตัวหรือจะดาวจักรราศีหรือดาวราศีจักรเนี่ยมันจะเหมือนกัน นะแต่ว่าไม่สอนเรื่องดาวไงเพราะว่ามันเสียเวลาไปดูอันนั้นก็พอแล้ว นะทีนี้เราก็ต้องรู้แค่ว่าเนี่ยจักรราศีเนี่ยเขาจะมีดาวครองหรือมีดาวเป็นเจ้าของ อยู่ นะบางดวงเนี่ยก็ครองทั้งสองราศีเห็นไหมอย่างเช่นดาวศุกร์เนี่ยนะฮะนอกจากครองราศีตุลแล้วก็ยังครองราศีพฤษภ ราศีดาวอังคารเนี่ยครองราศีเมษแล้วก็ยังต้องครองราศีพิจิกอีกอะไรประมาณนี้อันนี้เขาเรียกเกษตรสองเรือนนะ ดาวเกษตรดาวเกษตรก็คือดาวที่เกษตรไม่ได้หมายความว่าทำการค้าเจ้าของที่ดินไงเจ้าของพื้นที่ที่ทำการเพาะปลูกเนี่ยแหละนะ เรียกเกษตรใช่ไหม ก็คือเหมือนกันนะคำว่าเกษตรเนี่ยก็คือความเป็นเจ้าของของพื้นที่นั้นๆนะ ก็คือ เนี่ยอย่างจันทร์เนี่ยเป็นเจ้าของกรกฎ มังกรเป็นเจ้าของเสาเป็นเจ้าของมังกรอะไรประมาณนี้นะ ที่จะต้องจำก็คือกลุ่มนะกลุ่มเนี่ย จริงๆแล้วคนที่เป็นเจ้าของคือเสา ใช่ไหมเพราะว่าของคุณดูสิ เนี่ย มันไปตาม ที่เขาบอกว่าเป็นไปตามอะไรฮะระยะห่างจากดวงอาทิตย์ใช่ไหม พอถัดจากพฤหัสมันก็ต้องเป็นเสาถูกไหมแต่ว่าเสาเนี่ยเขาบอกว่าพี่หูราหู พี่หู แหม พี่หูเนี่ยไม่มีบ้านอยู่แหมเสียศักดิ์ศรีอะ ยก กุมให้พี่หูเขาครองแต่ว่าเจ้าของยังเป็นของฉันอยู่นะ เพราะฉะนั้นถ้าฉันย้อนมาที่กุมเนี่ย ก็เท่ากับว่าฉันเนี่ย ย้อนกลับมาบ้าน <laughs> ที่ให้พี่หูหรือพี่ราหูเนี่ย ครองอยู่ ให้รู้กันบ้างอะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องเข้าใจ อ่ะทีนี้พอเราเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รู้ว่าแต่ละ คือเวลาเราจะเขียนจักรราศีเนี่ยเขาจะเขียนเป็น แค่ตารางนะฮะเขาจะไม่วงอันนี้เขาจะไม่มีแบบกำกับพฤษภเมษอะไรคุณต้องคิดเอาเองว่า เนี่ยถ้ามันอยู่ตรงขวามือนะฮะขวามือเนี่ยเมื่อคุณมองหน้าทิ่มเข้าไปเนี่ยนะฮะในตารางเนี่ยนะฮะให้รู้ว่าขวามือสุดเนี่ยคือมังกรซ้ายมือสุดก็ต้องเป็นกรกฎ นะซ้ายเฉียงเฉียงนิดๆก็เป็นเมถุนอะไรประมาณนี้นะคือคุณต้องรู้ตำแหน่ง และคุณต้องรู้ดาวครองโดยอัตโนมัติ ถ้าไม่รู้ตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงไหนครับตรงการอ่าน ดวง นะ เมื่อ คุณจะอ่านดวงปั๊บเนี่ยถ้าคุณไม่รู้ดาวครองเนี่ยอ่านยาก นะฮะ อ่านยากขึ้นมาก นะฮะนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องจำนะ จำไม่ยากผมบอกตรงจำไม่ยากเขียนสัก 4-5 รอบเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จำได้หมดแล้ว ถ้าไม่ 4-5 รอบจำไม่ได้อ่ะก็คือคุณเอาดวงนี่แหละครับเอาง่ายๆนะฮะอันนี้ผมจะบอกวิธีให้ว่าคุณจะต้องทำยังไงนะ นี่นะฮะ <coughs> คุณก็แค่เอามาใช่ไหมมาขี่เนี่ยเอาตายแล้ว ลืมไป นี่ถึงเวลาคุณก็แค่มาเขียนตารางแบบนี้ไว้นะฮะ แล้วคุณก็ <coughs> เขียนว่าเมษ 3อะไรเงี้ยนะฮะจากตารางเมื่อกี้คุณก็เนี่ยเมื่อกี้คุณก็ครอปเอาไว้นะ แล้วคุณก็มาลองเขียนดูเขียนประมาณนี้นะฮะเขียนไปเรื่อยสักประมาณถ้า3ถึง4รอบจำไม่ได้ก็เป็น5ถึง6ถ้า5ถึง6จำไม่ได้ก็10ถึง11อะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็จำได้เองแต่ต้องจำถามว่าทำไมต้องจำไม่จำไม่ได้ครับไม่จำเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องของ การอ่านดวงชะตาอย่างมากทีเดียว นะทีนี้นอกจากที่คุณจะเรียนรู้เรื่องของ จักรราศีว่ามีอะไรบ้างยังไงบ้าง ก็ยังต้องเรียนรู้ว่า แต่ละราศีนั้นมันเป็นธาตุอะไรอีกนะมันไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ ต้องรู้ว่าเป็นธาตุอะไรอีกฮะนี่เห็นไหมฮะเขาก็จะบอกกับ นะเนี่ย คุณสังเกตดูนะ คุณสังเกตดูสังเกตอะไรครับ คุณสังเกตดูครับว่า เมื่อกี้ตารางเมื่อกี้ก็เป็นสูตรหนึ่งแต่ว่าเนี่ยตารางสูตรเนี่ยเขาจะไม่ได้เขียนว่าราหูครองราศีกุมก็จะให้เสาเนี่ยมาครองราศีกุมก็เป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องรู้ว่านอกจากคุณเสาเนี่ยนะคุณจะสังเกตดูเห็นไหมเสาก็เนี่ยเขาครองเสาครองมังกรด้วยครองกุมด้วยแต่เขา ให้ราหูเนี่ยมาอยู่ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันซีกัน คนซีกันในรูปแบบของดาวยังแรงแบบนี้เขาจะใจใหญ่ เพื่อนไม่มีบ้านก็ให้บ้านเพื่อน <laughs> เพื่อนอยู่อะไรประมาณนี้นะอันนี้รู้โดยปริยายนะ คุณก็ดูสิครับว่าแต่ละราศีเนี่ย มันจะมีธาตุประจำราศี อย่างไรนะอย่างเช่นราศีเมษครับ เขาก็จะมีธาตุไฟ เห็นไหมก็เป็นธาตุที่เป็นครองราศีนอกจากดาวอังคารจะครองราศีแล้วก็ยังเป็นราศีของธาตุไฟอีกด้วยนะครับ นะ คนละแบบกับดาวนะฮะดาวเนี่ยเขาจะมีธาตุของเขาอยู่แล้วอย่างเช่นดาวอังคารนี่คือธาตุลมแต่ราศีมันเป็นแต่ไปครองราศีที่มันเป็นธาตุไฟอยู่ ก็แปลกไหม อย่าให้มันสับสนกัน หรือคุณดูพิจิกก็ได้พิจิกก็มีอังคารซึ่งเป็นดาวธาตุลม ครองอยู่แต่ตัวราศีเองเนี่ยบ้านของเขาได้ดันเป็นธาตุน้ำ แตกต่างมีความแตกต่าง ราศีธนูเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยดาวเขาเป็นธาตุดินแต่เขาครองราศีซึ่งเป็นราศีธาตุไฟ เห็นไหม มีความแตกต่าง พฤหัสเหมือนกันมานอกจากครองธนูแล้วยังไปครองมีนด้วยครับ เขาเป็นดาวธาตุดินก็จริงแต่ว่าถ้ามาครองมีนปั๊บเนี่ยมีนมันเป็นราศีของธาตุน้ำวิธีท่อง วิธีง่ายๆ <coughs> ให้ท่องแค่ นับจากเมษนะฮะ เมษพฤษภอะไรก็ท่องไปไฟดินลมน้ำแล้วก็ไฟดินลมน้ำแล้วก็ไฟดินลมน้ำ3 ครั้ง ไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำไฟดินลมน้ำเนี่ยเห็นไหมแค่นี้ คุณก็จะทราบแล้วครับว่า ธาตุในแต่ละราศีเนี่ยมันเป็นธาตุอะไรบ้าง ไฟดินลมน้ำ1ไฟดินลมน้ำ2ไฟดินลมน้ำ3 นะฮะ ถ้าคุณรู้ปั๊บเนี่ย มันก็จะจำได้ นะ ทีนี้อย่างเมื่อกี้ผมให้ลองไปเขียนใช่ไหม เมษเป็นดาวอังคารนะฮะ พฤษภเป็นดาวศุกร์เมถุนเป็นดาวพุธกรกฎเป็นดาวจันทร์นะฮะที่ครองราศีเนี่ยสิงห์เป็นดาวอาทิตย์ นะฮะ <coughs> กันเนี่ยเป็นดาวพุธเนี่ยที่ครองราศีเนี่ยตอนนี้ก็เพิ่มอีก อันหนึ่งที่เราจะต้องไปนั่งเขียนก็คือ เขียนด้วยว่าแต่ละราศีนั้น นะอย่างเช่นราศีเมษเนี่ยนอกจากมีอังคารครองแล้วก็ยังเป็น ราศีธาตุไฟอีกด้วย นะ อย่าเพิ่งจำสับสนกับดาวที่มาครองกับราศีที่เขาอยู่นะ คนละอย่างนะอย่าง <coughs> เนี่ยอย่างเช่นกรกฎเนี่ยเขาเป็นดาวจันทร์ที่เขาครองเนี่ยเขาเป็นดาวธาตุดิน นะไอเนี้ยดาวเนี่ยเขาเป็นดินแต่ว่าราศีเนี่ยมันเป็นน้ำฮะ นะอันนี้ก็ต้องเข้าใจ อ่ะ ลองเขียนดูลองท่องดู เขียนหนึ่งรอบไม่ได้เอาสองรอบสองรอบไม่ได้สามรอบสามรอบไม่ได้สี่รอบ จนกระทั่งจำได้ชี้ปุ๊บบอกได้เลยครับว่านี่คืออะไร ราศีอะไรอยู่ตรงไหนมีดาวอะไรครองเป็นธาตุอะไรเนี่ยคุณจะต้อง เข้าใจในเบื้องต้นซะก่อนเอาละครับ ในครั้งแรกก็ขอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวครั้งต่อไปก็พื้นฐานโหราศาสตร์ ในช่วงต่อไปก็จะพูดถึง เรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับจักรราศี ต่อเช่น อันนี้มันเป็นพื้นฐานนะฮะแต่ว่ามันจะมีความเป็นปลีกย่อยอยู่นะ เช่นสมมุติ ดาวอังคารเนี่ยคือคุณจะสังเกตว่าดวงโหราศาสตร์เนี่ย มันไม่ได้อยู่อังคารสมมติอังคารจะอยู่เมษใช่ไหม แต่มันก็ไม่ได้อยู่เมษตายตัวหรอกมันก็ท่องเที่ยวมันไปบ้านคนอื่นเขา ซึ่งไอ้บ้านคนอื่นนี่แหละ บางทีไปแล้วมันดีบางทีไปแล้วมันไม่ดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะมารู้ครับว่าดาวแต่ละดวง ถ้าไปอยู่บ้านคนอื่นแล้วเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดีประการใดอย่างไร เดี๋ยวจะมาบอกกันคราวหน้าคราวนี้เท่านี้ก่อนครับ